สวัสดีครับ มาพบกับผมหนุ่มคนใต้หัวใจอีสานนะครับ เช่นเคย วันนี้ก็อยู่ที่นาเขื่อนนะครับ น้ำก็เริ่มทยอยลดลงเรื่อยๆนะครับ แต่มันก็ยังไม่หมดครับ ก็ต้อง เอางัว เดินอ้อมนะครับ เดินอ้อมอยู่ดีนะครับ วันนี้ก็พามาดูนี่ครับ ชุดฝูงลั่นทุ่งนะครับ มีทั้งหมด2ฝูงนะครับ ก็มีของผม4ตัวนะครับ ก็คือตัวนี้2นะครับ แล้วก็ตัวสีขาวอีก2นะครับ ส่วนตัวสีแดง3ตัวที่เห็นนี้ก็คือ เป็นวัวของชาวบ้านนะครับ ที่อยู่ใกล้กันนะครับ ที่อยู่ เลี้ยงทุ่งใกล้กันนะครับก็คือทุ่งตรงโน้นนะครับ มันเป็นตัวเด็กนะครับ มันก็เลยมาวิ่งเล่นกันนะครับ ก็วิ่งเล่นตั้งแต่เช้านะครับ พอดีผมต้องหาพื้นที่ปลูกวัวนะครับ เพราะว่าวันนี้จะพาผู้เฒ่าไปโรงพยาบาล นะครับ ก็เลย ต้องหาพื้นที่ผูกวัวให้มันดูดีนะครับ เรื่องของแสงแดดเรื่องของน้ำแล้วก็ เรื่องของว่างัวมันจะล้มพันสายนะครับ ต้องระวังนะครับ ก็เลยต้องใช้เวลานิดนึงในการหา พื้นที่นะครับ ผูกงัว ในขณะเดียวกันก็ไอ้เจ้าชุดลั่นทุ่ง ทั้งหมดเนี่ยครับ มันก็วิ่งเล่นกันสนุกสนานนะครับ มันเพิ่งพักเหนื่อยเมื่อกี้เองนะครับ นี่ครับ ชุดลั่นทุ่ง <laughs> นะครับคือไอ้ตัวโต3ตัวนี่มันก็ยังไม่ยอมโตครับ มันก็ยังเล่นอยู่ของมันนะครับ ส่วนไอ้ตัวน้อยมันก็วิ่งตามตัวโตนะครับ นี่ครับ เนี่ยเดินดูมัน <laughs> ก็เป็นตัวเมียนะครับ ตัวเมีย มีตัวผู้1 2นะครับ2ตัวนั้นเป็นตัวผู้นะครับ ตัวใหญ่ๆนี้ตัวเมียหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวของผมนะครับ ตัวเล็กนะครับ เป็นตัวผู้ ตัวเล็กตัวนี้นะครับ เป็นตัวผู้นะครับ ที่เหลือเป็นตัวเมียหมดนะครับ มันก็เล่นตามภาษามันนะครับ ก็นานๆเจอเพื่อนนะครับ นานดูครับ <laughs> ก็ ไม่ซีเรียสนะครับ ผมไม่ซีเรียสนะครับ เรื่องหญ้าเรื่องอะไร แต่ก็งัวมันเล่นนะครับ บางทีงัวเราก็ไปเล่นที่บ้านที่ทุ่งชาวบ้านนะครับ บางทีก็ งัวชาวบ้านก็มาเล่นทุ่งเรานะครับ ตัวเล็กๆครับ ไม่มีปัญหานะครับมันชนกันยังไงก็ไม่มีปัญหา นะครับ แต่ถ้าเป็นงัวตัวใหญ่ๆนะครับงัวตัวใหญ่ต้องระวัง เพราะว่ามันตัวมันใหญ่ครับเวลามันชนแล้วมันจะแรงรุนแรงนะครับ แล้วมันก็จะมีผลในกรณีที่งัวตั้งท้องอยู่นะครับ ลูกก็จะแท้งได้นะครับ เพราะฉะนั้น งัวตัวใหญ่เนี่ย ถ้าเลี้ยงทุ่งอย่างนี้นะครับ แล้วใกล้ๆกันส่วนใหญ่เขาจะผูกไว้นะครับ ผูกไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ งัวตัวใหญ่ชนกันนะครับ เพราะว่าถ้างัวตัวใหญ่ชนกันเนี่ย มันจะมีผลถึงลูกที่อยู่ในท้องครับ อาจจะแท้งได้ นะครับ แต่ของผมตอนนี้ก็คลอดหมดแล้วนะครับ คลอดหมดแล้วแล้วกล่าวว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงพักงัว3 เดือนนะครับ เพื่อเตรียมฉีดยาฆ่าพยาธิแล้วก็ ยาบำรุงต่างๆนะครับ เพราะว่า อย่างไอ้เจ้าโพทองตัวนี้นะครับ เจ้าโพทองเนี่ยตั้งแต่มันเกิดมาครับ ยังไม่เคยฉีดยาฆ่าพยาธิเลยนะครับ แล้วก็ ไม่เคยฉีดยาบำรุงด้วยครับ เพราะว่าผู้เฒ่าแก พอเห็นงัวติดสัดปุ๊บงัวขึ้นปุ๊บแกก็ผสมปั๊บเลยครับ แกไม่ยอม รอให้ผม ฉีดยานะครับบำรุงแล้วก็ยาฆ่าพยาธินะครับ มันก็เลย เนี่ย2 ปีที่ผ่านมานี่งัวตัวนี้ไม่เคยฉีดยาฆ่าพยาธิเลยนะครับ ปีนี้ก็ขึ้นมา2 รอบแล้วครับผู้เฒ่าก็เริ่มบ่นผมนะครับ ว่าทำไมเลี้ยงงัวงัวขึ้นแล้วทำไมไม่ผสมนะครับ ก็ ผมจะพักงัว3 เดือนครับ เพราะว่าลูกของมันเพิ่งเกิดนะครับ ต้องรอให้ลูกโตอย่างน้อยๆ3 เดือนขึ้นไปนะครับ ถึงจะฉีดยาต่างๆได้ครับ มันถึงจะไม่มีผลต่อน้ำนมของแม่งัวนะครับ แล้วก็ไม่มีผลต่อเรื่องพัฒนาการ ทางร่างกายแล้วก็สมองของลูกงัวนะครับ เพราะฉะนั้นต้องอดทนนะครับ ช่วงนี้3 เดือนก็ประมาณ ติดสัดก็ประมาณ5 ครั้งครับ5 ครั้งครั้งที่6นะครับ ติดสัดครั้งที่6ก็ฉีดยาพอดีนะครับ ก็ต้องทนบ่น <laughs> นะครับ นี่ก็คือ วิธีการเลี้ยงวัวของผมนะครับ ก็ เดี๋ยวก็ถ้าเสร็จเรื่องของนาโคกนะครับ ที่ผมไปไถแล้วก็ไถขอบฟางนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ เริ่มแห้งแล้วครับ มันเริ่มไถไม่เข้าแล้วผมต้องเร่งมือนะครับ พอเร่งมือเสร็จแล้วก็ จะมา ทำแปลงนาเขื่อนแปลงนี้ต่อ นะครับ ซึ่งก็ ปีนี้คงจะไม่เสร็จหรอกครับ นาเขื่อนเพราะว่ามัน40กว่าไร่นะครับ มัน40ไร่ มันทำคนเดียวครับ แล้วก็เครื่องมือโลเทคนะครับ ยังไม่ได้ซื้อเครื่องมือที่ใหญ่ๆนะครับ มันก็จะช้านิดนึงแต่ก็ค่อยๆทำครับ เพราะว่านาเขื่อนนี่มันเป็นนาที่น้ำท่วมถึงตลอดเวลานะครับ ถ้าเราทำอะไรมากมันก็ ไม่คุ้มครับ เพราะเวลาน้ำท่วม มันท่วมหลายเดือนนะครับ พอมันน้ำลดปั๊บนี่หญ้ามันก็ตายหมดแล้วครับ มันไม่จำเป็นต้องทำเหมือนนาโคกที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ มันจะมีอยู่ส่วนข้างบนที่อยู่ให้งัวกินหญ้าเนี่ยแหละครับ ที่มันจะมีหญ้าเยอะ แต่ว่า ผมกล่าวว่าพอน้ำมันลดปั๊บผมก็จะมาตัดหญ้าบริเวณนี้นะครับ เพื่อให้มันงอก นะครับ ส่วน งัวเนี่ยมันช่วงนั้นมันก็จะไม่มีหญ้ากิน ก็จะเอาไปลงไปกินตรงที่น้ำมันลดแล้วนะครับหญ้ามันก็จะขึ้นสวยนะครับ เพราะฉะนั้นงัวก็คงจะไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็เราก็จะได้มีเวลาทำงานใกล้ๆงัวด้วยนะครับ ลดเรื่องความเสี่ยงในการ เกิดอุบัติเหตุงัวพันเชือกนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นห่วงมากเลยนะครับ เพราะว่า ผมผูกงัวไว้แล้วผมก็ต้องไปทำงานอีกที่หนึ่งซึ่งห่างกันประมาณ 2-3 กิโลครับ ก็จะรู้อีกทีว่างัวมีปัญหานี่คือตอนที่มาแล้วมาเอางัวให้น้ำนะครับ เพราะนั้นมันอันตรายมากครับมันเรื่องของการผูกเชือกเรื่องของอะไรเนี่ยต้องระวังให้ดีนะครับ ส่วนไอ้ที่เป็นรั้วๆเนี่ยคือผู้เฒ่ามาทำนะครับ ผู้เฒ่าเขาเอามาทำกั้นงัวชาวบ้านไม่ใช่ไม่งัวชาวบ้านมากินหญ้านะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว มันก็แล้วแต่เขาอะครับมันก็ ขัดไม่ได้นะครับ ก็โดยประมาณนะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ทั้งวันนะครับ ไอ้เจ้างัวชุดลั่นทุ่งของเขา นะครับ ที่อยู่แปลงใกล้เคียงมันก็จะวิ่งวนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ลูกงัวของผมก็จะวิ่งไปหาเขาวนไปวนมาอย่างนี้ทั้งวันนะครับ จนกว่าจะพาไป กลับบ้านนะครับ พาเข้าคอกนะครับ ก็รอดูกันต่อครับ ซึ่งตัวแม่นี่มันอันตรายครับ ตัวแม่นี่มันชอบจะ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ยอมให้ตัวอื่นเข้าใกล้นะครับ มันก็จะ ทนจะทอนะครับ เพราะว่า เพื่อเขาเรียกอะไรนะ วัดตำแหน่งครับ วัดตำแหน่งนะครับ ว่ามันใหญ่นะ ตรงนี้มันใหญ่นะ ส่วนตัวเด็กๆเนี่ยมันก็จะรู้ครับ มันก็จะยอมมันครับ นี่สังเกตดูนะครับ นี่ครับ มันเป็นนิสัยของสัตว์นะครับ ซึ่ง สัตว์รวมฝูงนะครับ มันก็จะมีชั้นวรรณะของมัน นะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็ ดูครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่คืองัวอีกกลุ่มหนึ่งนะครับงัวอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเขาจะมาเล่นด้วยนะครับ นี่ครับ ส่วนงัวอื่นตัวอื่นนี่มันก็เหนื่อยแล้วครับ มันเล่นจนเหนื่อยแล้ว มันก็เริ่มกินหญ้านะครับ มันหิว นะครับ เดี๋ยวพอมันกินหญ้าอิ่มแล้วมันก็จะเล่นกันต่อนะครับ เป็นอย่างนี้ทั้งวันนะครับ เป็นอย่างนี้ทั้งวัน ห้ามก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันห้ามยากครับ ลูกงัว เชือกก็ไม่มีนะครับ สนเทาก็ยังไม่ได้สนนะครับ ผูกก็ไม่ได้นะครับ มันแข็งแรงครับ เพราะนั้นก็ต้องปล่อยมันครับ ก็ทุกคนก็จะรู้กันดีครับ <laughs> ว่ามาเลี้ยงใกล้ๆกันนี่ยิ่งมีลูกงัวสัก10ตัวนี่โอ้ยไล่กันเหนื่อยครับนั้นไม่ต้องไล่ครับ ปล่อยมันให้มันวิ่งอย่างนั้นนะครับ พอมันหิวมันก็กลับมาเอง นะครับ ก็มาทักทายนะครับ ทักทายจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ห่างหายไปไหนครับ 1ผมป่วยนะครับ 2นาโคกยังทำงานไม่เสร็จนะครับ ก็เลยยังถ่ายไม่ได้นะครับ อันที่3ก็คือ ช่วงจังหวะที่ต้องเลี้ยงวัวนะครับ ก็เลยพาผู้เฒ่าไปโรงพยาบาลด้วย มันก็เลย ไม่ค่อยมีโอกาสได้ถ่ายคลิปมาให้ดูเท่าไหร่นะครับ ว่าช่วงนี้ผมกำลังทำอะไรอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มแล้งแล้วครับ เริ่มเข้าหน้าแล้งนะครับ คือกลางๆหน้าหนาวนะครับ เริ่มเข้าหน้าแล้งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะต้องเริ่มเรื่องของการจัดการแปลงนานะครับ แล้วก็เรื่องของไฟฟืนไฟนะครับ ต้องระวังนะครับ ก็โดยประมาณนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวเนี่ยครับ ตัวนู้นก็ไปกินนมแล้วนะครับ ไปกินนมแม่แล้วนะครับ เดี๋ยวมันอิ่มแล้วมันก็มาใหม่ ครับ โอเคครับดังนั้นก็ทักทายไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว ผมถ่ายคลิปลงมาเรื่อยๆนะครับ ตามโอกาสที่เหมาะสมนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาอะไรไปชมอะไรเรื่อยๆนะครับ ตามภาษาผมนะครับ ก็ไม่อะไรมากครับชิวๆนะครับ ช่วงนี้ความรู้ไม่ค่อยมี นะครับ โอเคครับนั้นผมขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ แล้วก็ ฝากทุกๆท่านติดตาม ช่องของผมด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็มีคนมาติดตามเยอะอยู่ นะครับ ก็ดีใจครับคนทำคลิปทำแล้วมีคนมาดู นะครับ ก็ ดีใจมากๆนะครับ แล้วก็ ขอบคุณอย่างสูงนะครับ ที่มากดไลค์กดชม คลิปของหนุ่มคนใต้หัวใจอีสานนะครับ ซึ่งไม่คิดว่า จะได้เยอะขนาดนี้นะครับ คือแค่ 10-20 ผมก็ดีใจแล้วนะครับ นี่มาโอมาเป็นร้อยเป็นพันนะครับ แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วครับ มีกำลังใจทำคลิปต่อนะครับ ผม วันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกัน รอบหน้านะครับผม สวัสดีครับ